สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่หูสู่คนจ้าแม่อ้วนพากินพาแซ่บแต่มื้อนี้สิพามากินสลัดเนาะจ้าสลัด อัน ไปเห็นเข้าเจ้าเฮ็ดเนาะจ้าเป็นตาแซ่บนะจ้าอันนี้ก็เป็นน้ำสลัดนะจ้าน้ำสลัด กล่องหนึ่งยี่สิบห้าบาทจ้าพอกินซื้อมาสองกล่องนะจ้าซื้อมาสองกล่องซิมเบิ่งแล้วจ้าแซ่บๆสลัดอันเข้าเจ้าก็เฮ็ดเป็นตะกินอยู่จ้าพี่น้องนี่ห่อด้วยผักเนาะจ้าผัก เฮ็ดงามจ้า เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ากินเบิ่งก่อน จ้าใส่กับน้ำสลัด อืม แซ่บ หวานดีพี่น้องแซ่บ น้ำสลัดก็ อร่อยมากๆ จ้ะ เขาเจ้าห่อแบบได้สวยงามมากจ้ะสวยงามมากๆ เพิ่นก็ฮู้จักเฮ็ดออกมา ขายนะจ้ะ เทคนิคการขายของแต่ละท่านก็บ่คือกันนะจ๊ะ แต่กี้ก็บ่เคยเห็นนะจ๊ะแบบนี้ เพิ่งเห็นมาได้บ่จักกี่ปีเนาะจ้ะที่เขาเฮ็ดแบบ นี่ออกมาขาย จ้ะก็แซ่บของเพิ่นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนก็บ่เคยเห็นแบบนี้ บ่เคยเห็นเขาเจ้าขายแบบนี้เนาะจ้ะ อืม หวานหัวแครอทจ้ะพี่น้อง แซ่บ อืม อืม ห่อแบบได้สวยงามมากนะจ๊ะ สวยงามมาก อืม น้ำจิ้มก็แซ่บ อืม อันละคำพอดีพี่น้อง <laughs> อืมเขาเจ้าเฮ็ดได้ อันละคำพอดีพอดี เทคนิคการขายของแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่กี้นี่สิบ่ค่อยเห็น <coughs> บ่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดขาย ซุมื้อนี้ย่างไปตลาดใดก็ก็เห็นวางขาย วางขายตลอดจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มก็มี แบบรสชาติ กลมกล่อมแซ่บจ้ะพี่น้อง น้ำสลัด แม่อ้วนซื้อมา สองกล่องจ้ะพี่น้อง พอดีไปธุระเห็นก็เลยซื้อมา เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเป็นตาแซ่บ อันนี้สิเป็นหมูยอนะจ๊ะอยู่ทางในเนี่ยขาวๆหมูยออันนี้ก็สิเป็น อ่า อิหยังก่อเขาก็ลืมซื้อ ปูอัดนะจ๊ะ ปูอัด อืม ผักอหย่างนั่น แซ่บจ้ะพี่น้องผักอันนี้ก็แซ่บแซ่บ กินกับตำบักกอกให้แซ่บนะจ๊ะนะ อืม ผ่าน ย่างไปตลาดเห็นเขาเจ้าเฮ็ดขาย ใส่กล่องไว้ใส่กล่องใส่กล่องเลี้ยงไว้ ย่างไปตลาดใดก็เห็นมีแทบทุกอันทุกตลาดเนาะจ้ะนะ อืม อันนี้ก็แค่น้ำจิ้มได้สวย น้ำสลัด เป็นแนวกินเล่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่แซ่บของเพิ่นอยู่ ซื้อมาสองกล่อง <laughs> รู้สึกจะอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ได้สิกินให้เบิดอยู่จ้าเหลืออยู่สองชิ้น พอสั่งเงินจะซิมน้ำข่อยบ่ เหลืออยู่สองชิ้นนะ ว่าสิกินให้เบิดโอ้บ่บ่เบิดว่าเอิ้นกินที่แรกคือบ่มากินน้ำ เจ้าย่านเขาบ่อิ่มเตี่ย
ย่านเจ้าบ่อิ่ม
อืมเอาซิมเบิ่ง
แล้วเป็นไดเขาเอิ้นหยังก่อน
สลัดพะนะ อืออือ
เอาก็สลัดเนาะ
วิเลยสิเข้าตาข่อย
เจ้าก็ว่าสลัดเนาะ
เอาเตี่ย
อืม
เนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยน้ำตาจะไหล สลัด รับมุกกันก็สิบ่ทันเนาะสลัดเพิ่นว่า เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้าเบิดเกลี้ยง เอิ้นเฮาเอิ้นกินที่แรกบ่กินน้ำ อืม <laughs> ย่านบ่อิ่มพะนะพี่น้อง อิ่มคือเก่าล่ะอิ่มบ่อิ่มเฮาก็แบ่งกันกิน ละเนาะ เอิ้นกินบ่อยากกินเพิ่นก็เล่นตัวแหน่จักหน่อย เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ